โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้ ดูฮะกะเพราแดง สวยงามฮะสวยงาม เนี่ย มุมในสวนเนี่ย มี ผักสวนครัวกินอย่างนี้ฮะ พริก มะเขือ กะเพราโดยเฉพาะกะเพราเนี่ย ถือว่า เด็ดเลยฮะ ต้นใหญ่กอใหญ่เนี่ยสบายเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ก็ บรรยากาศกาแฟกับน้าเล็ก ลมหนาวพัดมาแล้วนะ อืมนี่สัมผัสอากาศเย็นๆสบายๆ เลยพาแวะชมสวนกันหน่อยนะ อันนี้เป็นในสวนสองเทพที่เทพมิตรจัดการปลูกไว้นะ ก็เป็นกะเพราฮะนะ ปลูกต้นสองต้นก็ดกมากๆเลยฮะนะต้นใหญ่เพราะว่าเทพมิตรใช้ปุ๋ยที่เป็น พวกปุ๋ยอินทรีย์ก็คือพวกใบไม้เรานี่แหละมาหมักใส่ ในสวนป่าตะเคียนเนี่ยโอ้โหแกขยันมากฮะ ไปขน ว่างไม่ได้เลยฮะไปขนใบไม้มาทับมาถมนะพอฝนตกก็พรวนดิน โอ้โหดินนี่ร่วนซุยมากๆเลย นี่ฮะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อ ปุ๋ยนะราคาแพงๆนะก็ใบไม้ที่อยู่ตามสวนนี่แหละ ขนมาใส่แต่ว่าจะต้องขยันในการพรวนนะ ดินก็จะร่วนซุยมีช่องว่างนะ ปกติดินแถวนี้เป็นดินเหนียวนะดินที่เขาเอามาถม ถ้าปล่อยให้แห้ง จะแข็งโป๊กเลยสับไม่เข้าเลย จะพรวนดินก็ตอนช่วง ฝนมานะพอฝนมาต้องรีบพรวน วันสองวันเนี่ยต้องรีบพรวน วันแรกจะพรวนก็ไม่ได้เพราะดินมันจะเหนียวนะ ติดจอบหมดอะ ส่วนกะเพราเนี่ย ถ้าอยากจะ กินนานๆนะ พอเริ่มแตกยอดนะให้ เอ้ยแตกดอกนะ ต้องเด็ดดอกทิ้งฮะนะ เพราะถ้าว่าปล่อยให้ดอกแก่เมื่อไหร่ ต้นก็จะเริ่มตายนะ นี่คือกะเพราฮะอยากจะได้กินนานต้อง อย่าให้ ดอกแก่ก็คืออย่าให้ มีดอกว่างั้นเถอะ พอมีดอกก็เด็ดไปทำอาหารเลยนะดอกอ่อนๆนะอร่อยฮะ
ความหมายของแก้วกาแฟไหมฮะ Go for gold นะ มันก็คงสื่อความหมายว่า มุ่งเข้าสู่เป้าหมายหรือว่าพุ่งชนเป้าหมายนั่นเอง ถ้าเราคิดในแง่ของ การสร้างแรงบันดาลใจ นะก็ ชมสวนกันไปคุยกันไปนะวันนี้ก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะ ที่น้าเล็กก็ได้ มีการแบ่งปันกับ แฟนคลับนะที่อยู่ใน ช่องของเรานะ บางคน อยากจะได้ นะไม้ไปปลูกไม้ไปชำนะ เพราะว่าบางที่มันหาไม่ได้จริงๆฮะ วันก่อนก็มี น้องนะ โทรมาจากจังหวัดตราดนะขอเบอร์ไลน์น้าเล็กก็ให้นะ บอกว่าอยากจะได้ ต้นไม้ที่น้าเล็กเคยลงคลิปไป ก็เป็น ต้นกลางนะยอดแดงที่ แต่ละที่บางที่นะหายากไม่มีเลยเขาอยากได้ไปทำบอนไซนะ แต่น้องบอกว่าไม่มีตังเลยนะ ไม่มีตังค่าส่งไม่มีตังค่าของ แต่บอกว่าอยากจะอนุรักษ์ไม้อยากจะทำบอนไซ โอ้โหน้าเล็ก ยินดีเลยฮะยินดียินดีช่วยเหลือเลยนะก็ หาส่งให้นะ ไม่ได้คิดอะไรฮะ เรามีความสุขด้วยที่เราให้คนที่อยากจะได้แบบนี้อยากจะช่วยกันอนุรักษ์อยากจะช่วยกันปลูกต้นไม้นะ นะ มันเป็นความสุขฮะ เราได้ให้ นะ ไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนละฮะ สิ่งที่ตอบแทนก็คือ ได้เห็นคนคนหนึ่งเขา มีความสุข ได้เห็น คนคนหนึ่งเขาทำ แนวทางคล้ายๆกับเราก็คือเรื่องของการอนุรักษ์พันไม้การปลูกต้นไม้ เนี่ย แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว ค่าส่งก็ไม่กี่บาทฮะนะก็ไม่ถึงร้อยเนี่ย ก็ช่วยๆกันไป ก็หวังว่าไม้ที่น้าเล็กให้ จะไปทำให้เขามีแรงบันดาลใจนะในการที่ จะ สร้างอาชีพนะเขาบอกว่าอยากจะเป็น คน ทำบอนไซขายก็เป็นเรื่องดีฮะ ถือว่าสุดยอดเลยเป็นแนวคิดที่สุดยอดมาก ขอให้ตั้งใจจริงขอให้ศึกษาจริงนะเรียนรู้จริงๆนะ มันเป็นอาชีพได้หมดทุกอย่างแหละนะ ทำบอนไซนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะราคาไม่ธรรมดานะถ้าเรา ทำสวยจริงทำ มีรูปทรงงามจริงๆโดยเฉพาะไม้ที่ถือว่าหายากนะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะ หวังว่า ต้นไม้เล็กๆราคาน้อยๆที่ น้าเล็กส่งให้นะคงจะไป สร้างประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้เขา นี่แหละ การให้บางทีมัน ไม่ต้องเป็นหวังสิ่งตอบแทนที่เป็นเงินหรอกครับ หรือว่าไม่ต้องหวังอะไรเลย ก็ยิ่งจะ สุดๆแล้วนะเป็นสิ่งที่ดีมากนะ สิ่งที่หวังก็คืออยากให้เขามีความสุขนั่นแหละ มีความมุ่งมั่นในการทำงานของเขา ก็หวังว่าวันหนึ่งนะคงมีโอกาสได้เจอว่ามาบอกว่าโอ้โห ได้สร้างผลงานบอนไซ เป็นพ่อค้าบอนไซอะไรทำนองนี้ ถือว่าสุดยอดแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมอ่ะครับสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ